เราจะเห็นเค้าโครงนะครับ ระหว่างเค้าโครงเนี่ยนะ เราเห็นเค้าโครงการแลกเหรียญนะครับ เห็นปะมันจะมีคริสตัลนะครับ แสดงว่าในเกม
เอาเลยนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมมีอะไรดีๆมาให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับ Over Top Up นะครับจัดโปรนะครับ Bright of Star วันนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูโอรับสุดยอดของสุลต่านนะครับผมวันนี้แพ็คใหญ่นะครับผมราคาในเกม 3,700 บาท ตอนนี้ Over Top Up นะครับจัดโปรโมชั่นนะครับผมเหลือ 2,220 บาทนั่นเองนะเราจะเห็นราคาในแพ็คนะครับผมขั้นต่ำก็คือราคาแพ็คก็คือ 179 บาทเนี่ย Over Top Up จัดให้ครับ 115 บาทนะครับเราจะเห็นราคาตามแพ็คนะครับไล่ลงมาเลยครับทางด้านซ้ายเนี่ยก็คือราคาในเกมนะครับผม ราคาของ Over Top Up นะครับจากโปรโมชั่นก็เหลือตามราคาทางด้านขวานะครับผมเพื่อนๆสามารถจับจองและจับใช้จ่ายกันได้นะครับดีกว่าเติมเองนะครับราคาถูกสุดๆนะครับผม Over Top Up จัดให้ครับผม
สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูเกม NFT นะครับที่เป็นเกมดังระดับโลกเลยนะครับผมแล้วก็ผันตัวนะครับมาทำเป็น Play to Earn นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูครับสำหรับ YulgangGlobal นะครับ เรามาดูintro กันก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งเกมที่เพื่อนๆนะครับเคยเล่นแล้วก็ติดกันงอมแงมนะครับผม ตอนนี้ได้ทำเป็น Play to Earn เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงานภาพนะครับ อันนี้ก็คือ intro นะครับ ก่อนที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ตอนนี้ก็มีอีเวนต์มากมายนะครับสำหรับ AirDrop เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปลงทะเบียนได้ครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนไปลงทะเบียน AirDrop โอเค เราจะได้เห็น title ไปแล้วนะครับ เมื่อกี้นะสำหรับ YulgangGlobal นะครับผม ก็เป็นงานภาพแบบปกติเลยนะครับ งานภาพปกติที่เราเห็นกันนะครับผมในเกมที่เราเคยเล่นมาเนาะ MMORPG ตัวนี้นะครับเริ่มแรกนะครับเราเข้ามาหน้านี้เราจะเห็นนะครับการจับมือนะครับระหว่าง 2 บริษัทนะระหว่าง WeMix นะครับกับ Trick นะครับผม ทีนี้เราจะกดลงทะเบียนก่อนเลยนะครับ ปึ๊ก พอเรากดลงทะเบียนนะครับผมเราก็จะมาหน้านี้เนาะ ให้เราใส่อีเมลนะครับ แล้วก็นำรหัสยืนยันจากอีเมลนะครับ มาวางตรงนี้เนาะจะมี 2 ช่องนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูของรางวัลในการลงทะเบียนนะครับที่เราจะได้นะครับผมรางวัลในการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ ผ่านอีเมลเนี่ยหนึ่งก็คือนี่ครับทอง 500นะครับ แล้วก็เพชรนะคริสตัลนะครับ อยู่ประมาณ 200เอ้ยไม่ใช่ 200ดิ 20,000นะครับ5,000 เลยนะ แล้วก็กล่องคลังหินเนี่ยอันนี้กล่องคลังหินนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นคลังหินประเภทไหนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ รางวัลในการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับของ Google Store นะครับ ก็คือ Google Play นั่นเองนะ ก็มีของประมาณนี้ครับผม ระดับหิน HP นะครับ หิน Defense หิน Attack นะครับผมหินต่างๆนานานะครับ แล้วก็คิตรอลอีกเหมือนกันนะครับ 25,000นะโอเคเรามาลงทะเบียนกันเลยดีกว่านะครับ มา โอเคนะครับผมสำหรับจดหมายที่จะส่งให้เรานะครับ ตอนยืนยันเนี่ยผมต้องบอกเลยว่ามันจะเป็นจดหมายขยะนะครับ เพื่อนๆอย่าไปดูตรงจดหมายหลักนะ ถ้าใครไม่เห็นนะครับ ให้กดมาตรงจดหมายขยะนะครับ พอเราเข้ามาจดหมายขยะเนี่ยเราจะเห็นตรงนี้เนาะ ก็เป็นรหัสยืนยันนะครับผมโอเคนะก็ทำการยืนยันเรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นประมาณนี้นะขอบคุณที่ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ กด confirm จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปลงทะเบียนที่ Google Play อีกครั้งนะครับผม กด Google Play นะครับ หรือGoogle Play กับ Google Store เนี่ยยังเป็น coming soon อยู่นะครับ เดี๋ยวต้องรอนะ เราลงทะเบียนอีเมลไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้านี้กันแล้วกันนะครับผมสำหรับหน้านี้นะครับผมเราจะเห็นการ เรียกว่าเป็นเหรียญเกมนะครับที่จะ swap นะครับเข้ามากิจกรรมนี้นะครับก็คือเป็นกิจกรรม AirDrop นะครับเหรียญทิกนะครับผม เราจะได้เหรียญทิกนะครับหลังจากเกมเปิดตัวนะครับ1อาทิตย์แล้วนะครับ ก็จะทำการแจก โดยการแจกเนี่ยจะทำการสุ่มนะครับ ผู้ใช้งานประมาณ 50,000 user นะครับ ให้ AirDrop ประมาณ 10 Trick Token นั่นเองนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาทำการลงทะเบียนดีกว่านะครับสำหรับ Event AirDrop นี้นะครับ ง่ายๆเหมือนเดิมครับผม ใส่อีเมลนะครับ แล้วก็ใส่ address ของ WEMIX เข้าไปนะครับ เอา address นะครับของ WEMIX Wallet เข้าไปเนี่ย มันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ โอเคนะ ก็กด confirm นะครับ โอเค เรียบร้อยนะสำหรับหน้านี้อ่ะเรามาดูอีเวนต์อีกอีเวนต์นี้นะครับ อีเวนต์เยอะจัดนะ <laughs> สำหรับเกมนะครับผมอ่ะ อีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์กิจกรรมเชิญเพื่อนนะครับผม step ที่หนึ่งนี่เขาบอกว่าให้เราป้อนที่อยู่ WEMIX นะครับ กับอีเมลที่เราลงทะเบียนล่วงหน้านี่นะ ตรงนี้เนาะ step ที่2เนี่ยก็คือสร้างลิงก์นะครับสร้างลิงก์นะลิงก์ user ของเรานะครับผม แล้วก็ step ที่3นี่ให้เชิญเพื่อนนะครับ เชิญเพื่อนมาลงทะเบียนกันนะครับผม และรอรับของรางวัลนะ ของรางวัลก็จะมีประมาณนี้นะครับ เชิญเพื่อน 10 คนนะครับ ก็จะได้ 10 TRIX นะครับ เชิญเพื่อน 20 คนก็คูณ 30คูณ 30 นี่ ตรงนี้ เป็น นามสกุลของ FCFS นะครับ ก็คือน่าจะ คูณ 10 หรือเปล่านะครับ หรือยังไงนะครับ แต่มันเป็นเหรียญ TRIX ไงเหรียญ TRIX ก็ 10 เหรียญ TRIX นั่นแหละนะครับ อันนี้ก็ 30 เหรียญ TRIX อันนี้ก็ 100 เหรียญ TRIX นะครับผม โอเคนะ
โอเค
แล้วก็ทีนี้นะครับมันก็จะมีการ เช็คนะครับผมว่าเอ้ย เพื่อน เราเนี่ยยังไงบ้างนะครับเนี่ยมีอยู่กี่คนนะครับเนี่ยจำนวนนี้เนาะ มีคนสมัครผ่านลิงก์เรากี่คนนะครับ วิธีเอาโค้ดก็กดตรงนี้นะครับเช็ค friend invite นะครับ ทีนี้นะครับอีกหนึ่งอีเวนต์นะครับที่ไม่ได้ติดไปอยู่ในเว็บแต่จะมีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้นะครับผมให้เรากดอีเวนต์ตัวนี้นะครับ มันคืออีเวนต์ Airdrop นั่นเองนะมา ก็มีระยะเวลาอยู่ประมาณ 22 วันนะครับในการทำนะครับก่อนที่จะหมดอีเวนต์นี้แต่เดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันแล้วกันนะครับผมสำหรับอีเวนต์นี้นะครับก็คือการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับกิจกรรม Airdrop เนี่ย ทำการเฉลิมฉลองนะครับรับโทเค็น TRIG นะครับ TIG ก็เปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ 7 มีนานะครับ ระยะเวลากิจกรรมแล้วก็คือ 7 มีนานะครับ ทำภารกิจเกมนะครับทั้งหมดให้เสร็จนะก็คือข้างล่างนะครับทำให้เสร็จทั้งหมดนะ2ก็คือนะครับรับคะแนนแต่ละภารกิจนะครับแล้วก็ป้อนที่อยู่ WEMIX นั่นเองนะเพื่อที่จะเผื่อเราได้ AirDrop นะครับนะมันก็จะส่งเข้า WEMIX Wallet ของเรานั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรางวัลกิจกรรมนะครับยอดรวมทั้งหมดนะครับก็คือ 500,000 นะครับ500,000 นะ 500,000 ทริกนะครับก็เยอะนะ10 ทริกเนี่ยจะต่อ1คนนะครับในจำนวน 50,000 คนนะ เขาจะเอาแค่ 50,000 user นะครับที่จะได้รางวัลนี้นะสำหรับ AirDrop นะครับ วันที่ให้รางวัลเนี่ยเขาบอกว่าจะส่งเข้ายังบัญชี WEMIX เนี่ยหลังจากเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับตารางจัดอันดับประกาศจัดประกาศอยู่ที่ Discord นะครับผมเขาบอกว่าจะประกาศที่ Discord นะสำหรับ เราจะเห็นเค้าโครงนะครับระหว่างเค้าโครงเนี่ยนะ เราเห็นเค้าโครงการแลกเหรียญนะครับเห็นปะมันจะมีคริสตัลนะครับแสดงว่าในเกมเนี่ยเราต้องพยายามหาคริสตัลตัวนี้นะครับแล้วก็ craft เป็นเหรียญ TRIG นะครับแล้วก็ swap นะมาเป็น WEMIX นั่นเองนะ ค่ายเดิมนะค่ายเก่าทุกอย่างนะครับ เนี่ยระบบหมุนเวียนนะครับ โอเคข้อมูลพวกนี้เดี๋ยวเพื่อนๆค่อยมาอ่านกันนะครับอันนี้เขามีไกด์ด้วยนะไกด์ด้วยนะในการหลอมนะครับนี่ โดยการหลอมนะครับเกมนี้ก็คือนี่แหละครับผมหาคริสตัลนะครับมา แล้วก็ทำการหลอมเป็นเหรียญ TRIG นะครับผมอันนี้ก็คือการซื้อ TRIG เข้ามาแล้วก็ swap นะครับเป็นเหรียญเป็นคริสตัลในเกมนั่นเองเอาไว้อัพของเนาะ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับเกมนะครับโยกังที่เพื่อนๆนะครับทำการรอคอยมา ก็อย่างยาวนานนะวันนี้ก็ได้ทำการเปิดให้ลงทะเบียนแล้วก็กิจกรรม AirDrop แล้วนะครับเพื่อนก็สามารถไปลงทะเบียนกันได้นะโอเคคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนหลายๆคนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รอนะครับโยกังนะครับ MMORPG ที่ทุกคนรอคอยและน่าจะสนุกมากๆนะครับสำหรับการ Play to Earn โอเคคลิปนี้ใครชอบไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม